Norway คือเก่าจ้า มื้อนี้ก็สิเข้าป่าคือเก่าจ้าพี่น้อง ใส่แอปสวยจักหน่อยจ้ะ เข้าป่า หน้าบ่ได้แต่งเนาะพี่น้อง ว่าสิมาเบิ่งเห็ด อัน เห็ดมันปูจ้าพี่น้อง มาเบิ่งเห็ดมันปูแล้วก็มาเบิ่งเห็ดปวกพร้อมจ้า แต่เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย บ่มีแล้ว มีก็มีน้อยๆจ้า เพราะว่าฝนตกซุมื้อมันเปื่อยไปแล้วจ้าพี่น้อง ไปลุ้นกันจ้า เพราะว่าเฮามีออเดอร์เนาะจ้าพี่น้อง พุ้นน่ะ เห็ดปวกเด้อเปื่อยเต็มป่าอยู่พี่น้องเอ้ย ไปลุ้นกันจ้าว่าสิได้บ่จ้าพี่น้อง บรรยากาศป่าเนาะ มีเราคนเดียว ไปลุ้นกันเลยจ้า คู่แฝดของเห็ดปวกฝรั่งจ้าพี่น้อง นี่เนาะ นี่เด้อ คู่แฝดมันกำลังออกหลายจ้าพี่น้อง พุ้นดอกหนึ่ง พุ้นดอกหนึ่ง คู่แฝด มีเป็นหย่อมเป็นหย่อมมันในป่าพี่น้อง ป่านี่ เฮ้ย บ่เป็นหยังจ้ามื้อนี้ วันนี้เราไม่ฟ้าวจ้าพี่น้อง ดอกหนึ่ง บ่เอาจ้า น้อยโพด จ้ะ เฮาจะเก็บแล้วตัดขาไปนำจ้าพี่น้อง ได้จั่งซี้จัก โอ้ย หมู่ใหญ่ๆจัก 10 หมู่ พอเลยพี่น้อง เมือบ้านเลย จ้ะ งามๆ เนี่ย เห็ดมันปู อันนี้ไม่ทันแล้ว จ้าพี่น้องเห็นบ่ ฮึบ นี่ เบิ่งจ้า เห็ดปวกฝรั่งนี่ ไปหมดแล้วจ้าพี่น้อง เน่า เน่าหมดแล้วเห็ดปวกฝรั่ง นี่จ้า เห็ดปวกฝรั่ง นี่ อมน้ำหมดแล้วจ้าพี่น้อง จ้ะ จีมันกำลังออกจ้ะพี่น้อง เอานี่ได้ดอกหนึ่ง เนี่ย ส่ำเนี่ยพอดีจ้ะ พอดีสวยเลย ลักษณะเห็ดอยู่ข้างหนทาง ออกเป็นจุ่มเป็นจุ่ม มันสิบ่ค่อยใหญ่จ้ะพี่น้อง มันจะใหญ่สุดส่ำนี่ล่ะ นี่ ลักษณะเห็ดอยู่ข้างถนนจ้ะ กรอบๆ จ้ะพี่น้อง ถิ่มจีมันไว้ นี่จ้ะ ถิ่มจีมันไว้ เฮากลับคืนมาอีก เฮาก็ได้เก็บ แต่ก็มุ่นจ้ะ บ่งามปานใดจ้ะ ป่านี่ มันขิง เห็ดปะการังพี่น้อง บ่รู้ว่าสายพันธุ์นี้นี่กินได้บ่ พุ้นน่ะ จ้ะ บ่เคยกินเนาะพี่น้อง พุ้นน่ะ เป็นตาแซ่บเด้ เป็นตายำแซ่บ จ้ะ นี่ต้นหนึ่ง เหง้าหนึ่ง โอ้ งามพี่น้องเอ้ย จ้ะ เห็ดปวกพี่น้อง โอ้ย นี่อึด ถ้าได้อึดก็อึดพี่น้องเอ้ย โอ้ย มึงเนี่ย จ้ะ น้ำเข้านาง จ้าพี่น้อง มาฮอดป่าเห็ดปวกจ้า จ้า หาเอาดอกสวยๆ ดอกส่ำนี้กำลังแซ่บจ้ะพี่น้อง ถ้าเป็นคู่แฝดมันก็สิ ขาหม่องนี้มันก็จะเป็นสีม่วงๆ จ้ะพี่น้อง นี่ ขานี่จะออกสีม่วงๆ จักหน้อย แต่ว่าหัวนี่ก็บ่คล้ายกันเลย ออกม่วงๆ พี่น้อง จ้ะ ป๊าด พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เอาส่ำนี้พอให้มันได้บาน จ้าพี่น้อง พุ้น จ้ะ นี่ เฮาจะเอาดอกแบบนี้จ้า นี่พี่น้อง พวกนี้เกิดมาใหม่นี่ สวยๆ ทั้งนั้น แมงกินจ้า นี่ ตัวอันนี้จ้า มันอันนั้น มันเหนียวหนึบดีดี เห็ดคือกันเนาะพี่น้อง โอ้ย เห็ดนะ โถโถโถ งามคัก เอาบ่ดอกนี่ มาเอาจ้ะ ตั้งมาเอาซื่อๆ พี่น้อง เห็ดเหลือง มันปู ใหม่ๆ จ้ะพี่น้องเอ้ย คักหลาย หัวมาทางนี้ จ้ะ ขามันยาวแฮงพี่น้อง ตัดออก เวลานั้นค่อยบ่เกิงเดิงเก่งเดง เห็ดปวกฝรั่งนี่ เก็บตอนสุดท้ายจะออกจากป่าจ้ะพี่น้อง บ่ซั้นหนักบักคัก จ้ะ คือคู่แฝดเห็ดอันปวกจ้ะพี่น้อง นี่ คือกันแฮงบ่ แต่ว่าอันนี้จะเป็นสีม่วง แล้วมันจะมีใยอยู่ทางใต้นี่จ้านี่ ใยสีส้มๆ นี่ แต่อันนี้หนูก็ยังนึกว่าเป็นเห็ดปวกเลยทีแรกนะ แต่บ่แม่น บ่แม่นลิงซบมาจ้ะพี่น้อง คู่แฝด คือกันแฮงนะ จะเป็นเห็ดปวกนี่ เห็ดปวกสิมีแหวน บ่มีอันนั้นจ้ะ มีแหวน แต่ว่าบ่มีอัน อิหยังก่อนล่ะ บ่มีใยจ้ะพี่น้อง นี่เห็ดปวก เห็ดปวกมันจะออกเป็นหมู่สิจ้ะ ถ้าเราเห็นหมู่มันจั่งซี้ เราก็ค่อยเอาก็ได้ เพื่อความแน่ใจ นี่คือตัวใหญ่มัน นี่คือรุ่นลูกมันนี่ เฮาเอาจั่งซี้สบายใจพี่น้องนี่ มันจะเป็นแบบนี้ทางใต้เนาะ นี่ หม่องนี้มันจะออกสีม่วงๆ จักหน่อยพี่น้อง เห็ดคู่แฝดมัน พ้ออีกหมู่แล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ย มันเกิดมาใหม่ดีกว่ามันสิวายแล้วพี่น้องเอ้ย แต่นางไม่วายเลย ถ่ายอยู่นี่ นี่ จ้ะ นี่ อมน้ำมาแล้วพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง นี่ จ้ะ ปาดขา เนี่ย ตันตึ๊บ นี่ ตัวอันทากนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ออกใหม่พี่น้องเอ้ย งามแฮง พี่น้อง เบิ่งนี่ ไข่ใหม่ๆ เฮ้ย คักหลาย พุ้นน่ะ นี่ เป็นไข่ เป็นไข่ จ้ะ เห็ดปวก ถ้านางอยู่นางสิอยู่เป็นหมู่จั่งซี้จ้ะ ถ้าเป็นเห็ดอัน เห็ดคู่แฝดเห็ดปวกนะ นางสิบ่ค่อยอยู่เป็นหมู่จ้ะพี่น้อง นางสิอยู่ดอกสองดอก ทันบ่น้อพี่น้องเอ้ย จ้ะ บ่ทัน ขานางได้บ่ อ๋อ แต่ขาได้อยู่จ้ะ ฮอยเขาเจ้าตัดขาไป จ้ะพี่น้อง เอาแต่ขามันจ้ะ แต่มันงามเด้พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ไข่หมูลูกมีดีอยู่ ดอกนี้บ่เอาจ้ะ นี่ มาตัดขา แมงบ่ อ๋อ บ่แมงพี่น้อง เห็นบ่ละกล้อง อันนี้แมง อันนี้แมง แมงหลายเฮาก็บ่เอาจ้า นี่ จ้าพี่น้อง ไม่เอาจ้า เฮาสิมาเอาอันนี้ โอ้ย พี้ดอกหนึ่ง เฮ้ย โอ้จ้า ดอกหนึ่ง พี้ดอกหนึ่ง บ่แม่นดอกหนึ่งดอกจ้า หลายดอกพี่น้อง นี่ นี่ เฮ้ย คักหลาย เอาปนๆ กันไปจ้ะ บานจูม เป็นไข่สวยๆ เลย จ้าพี่น้อง ไข่สวยๆ นี่ หลายคักอีหลีจ้ะ เห็ดอันนี้ แต่ถ้าฝนบ่ตกมาใส่นางนะ นางแฮ่งจะหลายคัก จ้ะ เฮ้ย มาที่นี่ จะพาไปเบิ่งคู่แฝดนางจ้ะ นี่เนาะ อันนี้คือเห็ดปวก เห็ดปวกฝรั่ง ชื่อทางนอร์เวย์เขาสิเอิ้นริงซบจ้ะพี่น้อง นี่ จะเป็นคู่แฝดนาง นี่พี่น้อง นี่เลย นี่จ้ะ คู่แฝดนางแบบน้อยๆ นี่ ขานางอ้วน สมบูรณ์แฮงซะ อันนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งจ้ะ ก็คือว่าคู่แฝดก็บ่แม่นคู่แฝดคักกะด้อกะเดี้ยจ้ะ นี่ มันจะเป็นด่างๆ อยู่นี่จ้ะพี่น้องนี่ ถ้าแก่แล้วอันด่างๆ มันก็สิบ่มี นี่ นี่ คู่แฝดนาง โอ้ ขานาง ขาคือเป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง นี่ มันจะเป็นคือจั่งใยแมงมุมจ้ะอยู่นี่ แล้วก็บ่มีแหวน แต่ตัวนี้เนาะพี่น้อง มันจะบ่มีใยแมงมุมจ้ะ นี่ สิมีแหวน แต่ขนาดตู้ปานนี้ก็ยังเก็บผิดก็มีเด้อพี่น้อง อ่อนจ้ะ ต่อจ้ะพี่น้อง นี่ น้อยๆ น้อยนี่ แต่ว่าก็ใหญ่แล้วเด้นี่พี่น้อง มันลอยซื่อๆ พุ้น เอ้ย รุ่นนี้ ขาเลียมไหมพี่น้อง เฮ้ย รุ่นใหญ่ๆ นี่สิแยกอีกต่างหากจ้ะ นี่ อุ้ย คักหลาย หลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ แม่นหมด โอ้ เต็ม นี่จ้ะพี่น้อง ผลงานของเฮามื้อนี้ ก็มาทำความสะอาดเห็ดปวก หรือหลิงซบ นี่ อันนี้ต้องทำความสะอาดจ้ะ แล้วก็เฮาก็ได้อันนี้มา เห็ดเหลืองมา ได้มาโลครึ่งจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ได้น้อย ก็สิมาทำความสะอาดเห็ดปวกต่อจ้ะพี่น้องนี่ แล้วก็สิลวกไว้จ้ะ ก็สิเป็นปาดเป็นเปียงแบบนี้เนาะพี่น้อง นี่ ปาดเป็นเปียงไว้แล้วก็เอาไปลวก พวกอันนี่ พวกอันเฒ่าๆ นี่ บ่ได้เฒ่าดอกจ้ะ พวกหนุ่มๆ บานๆ นี่ก็สิเอาออกไว้ถ้าตำแจ่วจ้ะ สิลองอบตำแจ่วเบิ่ง เขาเจ้าคือว่ามันแซ่บซั้นดอก หนูก็บ่เคยเฮ็ดเนาะ พี่น้องเอ้ย เบิ่ง ขาน่ะบ่แม่นน้อยๆ เด้อนี่เด้อ ในกล้องมันเหมือนน้อยเด้อพี่น้อง แต่ว่ามันบ่ได้น้อยเด้อนี่ ต้มเฮ็ดแจ่ว หรือว่า อัน ย่างเฮ็ดแจ่ว อันนี้หนูก็บ่ทันได้แน่ใจคือกันเด้อพี่น้อง จะลองอบ ลองอบแบบย่างอะจ้ะพี่น้อง อบแล้วให้มันอันนั้น แล้วก็จะมาฟัก ฟัก ฟัก ตำแจ่วลองเบิ่งจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่อง Tawanchay in Norway จ้ะพี่น้อง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้จ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้า หวัดดีจ้า